ทักทายสบายดีกันทุกคนเด้อจ้า อากาศหนาวแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขึ้นมาสวนข้างบนเด้อจ้า มื้อนี้มีผู้ซอยจ้า อ่า เดี๋ยวตาเพิ่นบอกว่าให้ไปหาเบิ่งกล้วยเด้อจ้า เดี๋ยวบ้านสวนฟินสิพาย่างไปเบิ่งกล้วยเด้อจ้าว่าเราสิได้ตัดบ่ ตาบอกว่าให้เริ่มเบิ่งตั้งแต่ไม้ที่ค้ำไว้เด้อจ้า แต่ว่าเบิ่งแล้วเขาก็ อ่า ยังลบเหลี่ยมบ่เบิดเด้อจ้า ข้างบนก็ยังมีเหลี่ยม อ่า หลายอยู่เด้อจ้า แต่ว่าข้างล่างเริ่มเบิดเหลี่ยมแล้วเนี่ย อันนี้เหลี่ยมก็บ่มี อันนี้บ้านสวนฟินก็บ่รู้ว่าวิธีการเบิ่งกล้วยเบิ่งจั่งใดคือกัน แต่บ้านสวนฟินใช้วิธีนี้เบิ่งเด้อจ้ะ อ่า ส่วนพ่อบ้านเพิ่นก็จะใช้วิธีอีกวิธีหนึ่ง แต่ว่าของบ้านสวนฟินคิดว่า อ่า จะตรงกว่าเพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็ยังมีเหลี่ยมอยู่เด้อจ้ะ อ่า อันนี้สวนกล้วยของเราก็จะมีหลายอยู่แถว อ่า รอ อ่า ของสา สาธารณะตรงนี้ก็สิสมบูรณ์แน่เด้อจ้ะ อันนี้ก็ อ่า น่าที่ใกล้จะได้ตัดแล้วล่ะเนี่ย เพราะข้างบนก็ยังบ่ลบเหลี่ยม แต่ถ้าตัดไปก็อีกบ่โดนก็สิสุกเด้อจ้ะ อันนี้ตาก็บอกให้ย่างมาเบิ่ง อันนี้ลมก็พัดเย็นๆจ้ะ อากาศก็จะเริ่มหนาวแล้ว แดดยามมื้อเช้าก็จะยังบ่ทันได้แรงปานใดเด้อจ้ะ บรรยากาศก็ดีจ้ะ บรรยากาศสวน กล้วยเครือนี่ก็เครือใหญ่อยู่เด้อจ้ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้แก่หรอก อันนี้ก็จะเป็นต้นผักขี้เหล็ก ตาก็จะ อ่า ตัด เดี๋ยวเขาก็แตกยอดใหม่เด้อจ้ะ ตาเพิ่นจะตัดไว้ตลอดเลย ส่วนกล้วยไข่เพิ่นก็ถามหาอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่ายังบ่มีตกเครืออีกเด้อจ้ะ อ่า ตัดออกไปเบิดแล้ว อันนี้ตาก็จะปลูกตะไคร้ไว้ให้คือเก่าแล้วจ้ะ ก็คือตัดต้นเก่าออก อ่า ตะไคร้ตาก็จะ จะปลูกตามประสาเพิ่น อ่า จะปลูกประมาณนี้เลยจ้ะ แถวนี้ก็มีอีก แล้วก็ทางเข้าไปเถียงนาเด้อจ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็รื้อของเก่าออกเบิดแล้วล่ะ เนี่ย เมื่อก่อนจะมีตะไคร้อยู่แถวนี้ อ่า เบิดแถวเลยจ้ะ ตอนนี้ก็เอาออกเบิดแล้ว อ่า ฝั่งทางนี้เพิ่นก็จะปลูกไม้เด้อจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดต เอ่อ ผักที่ตาเพิ่นปลูกไว้เด้อจ้ะ สรุปกล้วยของเราฝั่งนู้นที่ไปเบิ่งก็ยังบ่ทันได้มีเครือไหนที่พอตัดเด้อจ้ะ อ่า ข้าวโพดเริ่มฝักใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้ว อันนี้ก็นางรักหรืออีตู้ลาวก็สิงามอยู่เด้อจ้ะเนี่ย น่าจะได้จากกำสองกำเดี๋ยวเรามาตัดเอา อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอมเด้อจ้ะ แต่ว่าตาบ่ได้ฉีดยา เพราะว่าบ้านสวนฟินบอกว่า อ่า จะเก็บผัก ก็คือบ่ให้เพิ่น บ่ให้เพิ่นไอ้ฉีดยาเด้อจ้ะ ส่วนคะน้าเห็ดหอมอันนี้ก็ อ่า เริ่มต้นใหญ่เลยเลยจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีผักขายก็คิดว่าน่าจะตัดไปเด้อจ้ะ มะเขือคำเดียวก็เริ่มเป็นดอกแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกแน่แล้ว อันนี้ก็ก็เป็นกะหล่ำที่บ้านสวนฟินเอามาปลูกด้วยจ้ะ ปลูกก่อนที่ อ่า จะซื้อมาให้ตาต่างหาก อ่า แสดงว่าตาบ่เบิ่งมะเขือเด้อจ้ะ มะเขือก็มีลูกแล้วล่ะ อันนี้ต้นน้อยๆเด้อจ้ะน่ะ อ่า ต้นน้อยๆแต่ว่ามีลูกแล้ว ก็จะมียังยังบ่มีหลายเพราะว่ามะเขือรอบนี้รู้สึกว่า อ่า ต้นกล้าเขาจะแก่เด้อจ้ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาต้นกล้าแก่มาปลูกก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์บ่ค่อยสวยงามปานใด เพราะว่าพื้นที่เรายังบ่ว่าง ก็เลยเฮ็ดให้ปลูกได้ช้าเด้อจ้ะ อ่า มื้อวานนี้ตาน่าสิบ่ได้รดน้ำผักว่าสิมาถอนผักชีลาวเด้อจ้ะ แต่ว่าถอนบ่ได้ <laughs> เพราะว่าถ้าถ้าถอนก็ต้องขุดเด้อจ้ะ อันนี้กะหล่ำก็บ่เป็นผล อันนี้คุณตาเพิ่นจะปลูกให้นี่ ต้นจะแคระๆแก่นๆจั่งใดบ่รู้ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปีเด้อจ้ะ เพราะว่าบ้านสวนฟินปลูกก่อน อ่า จะเห็นสวยอยู่ต้นเดียวเด้อจ้ะน่ะ นอกนั้นก็จะเป็นแค่แค่แก่นๆ เนี่ยบ่สมบูรณ์เด้อจ้ะ อ่า ปลูกผักก็บ่แม่นว่าสิได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อจ้ะ บางอย่างก็บ่ได้ผลคือกัน อ่า คะน้าต้นนี้ก็ตัดได้แล้วจ้ะ อ่า เราก็จะย่างสำรวจสวนแล้วก็เก็บมะเขือไปนำเด้อจ้ะ อันนี้ก็ผักกระจ้อนหรือว่ากวางตุ้งดอก อันนี้ก็น่าเก็บได้แล้วเด้อจ้ะ แล้วก็จะมี อ่า เก็บมะเขือนำ เนี่ย ชีลาวตาบ่ได้รดน้ำผักไว้ เราก็ต้องเอาเสียมมาขุดเด้อจ้ะ ถ้าสิเอาหรือบ่นั้นก็ต้อง อ่า สั่งของคนอื่นไปก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าถอนตอนนี้รากเขาจะขาด อันนี้ก็คือคะน้าเห็ดหอมต้นใหญ่ อ่า ปีที่แล้วบ้านสวนฟินก็จะปลูกได้ประมาณนี้เด้อจ้ะ มีแต่ต้นขนาดนี้ขึ้นไปจริงๆใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่าปีนี้เอามาปลูกดินบ่ค่อยดีปานใด เพราะว่ามันเป็นดินที่เราขุดสระแล้วเอามาถมตรงนี้เด้อจ้ะ เขาก็จะเป็น อ่า เป็นดินที่มีหินติดมาจั่งซี้เด้อจ้ะ เนี่ย อ่า ก็จะเป็นหินตับ เพิ่นเอิ้นหินตับหินกรวดเนาะ เนี่ย เขาก็จะติดมาจั่งซี้ มันก็จะเฮ็ดให้ อ่า ผักบ่ค่อยสวยปานใดเด้อจ้ะ ดินจะแห้งไว อ่า อันนี้ก็จะเป็นผักกาดเด้อจ้ะ อันนี้เราก็ต้องค่อยๆเดินไป เพราะว่าตาเพิ่นบ่มีหม้องให้เราย่าง เหลียวเบิ่งแปลงผักเพิ่น เพิ่นก็สิ อ่า หว่านผักไว้ทาง ทางเดินทางย่างนี่ล่ะจ้ะ อันนี้ก็เป็นคะน้าเห็ดหอมนี่ยังบ่ทันได้โตปานใด แล้วก็จะมีมะเขือเด้อจ้ะ ดินบ่ค่อยดีปานใด ผักก็สิบ่ค่อย อ่า สวยงามเด้อจ้ะ อันนี้ผักกาดห่อหรือว่าผักกาดขาวเด้อจ้ะ เริ่มสิห่อแล้วล่ะ อากาศหนาวนะเขาน่าสิห่อดีเด้อจ้ะ อ่า เพราะเราปลูกบ่ค่อยใช้ อ่า ปุ๋ยใช้ยาจริงๆ เพิ่นจะมี อ่า ฮอร์โมนสำหรับผักที่ให้เขาห่อโตเด้อจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็จะบ่รอดหลายต้นอยู่ ส่วนมาทางนี้ก็จะเป็นผักกะหล่ำดอก แต่ว่า อ่ายังบ่ทันได้เห็น น่าที่ต้นใหญ่กว่านี้แล้วจ้ะเพราะว่าปีที่แล้วปลูกไว้ก็ต้นใหญ่กว่านี้กว่าเขาสิเป็นดอกขึ้นมาให้เราเห็นเด้อจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลี บรอกโคลีนี่ก็จะออกดอกช้ากว่ากะหล่ำปลูกพร้อมกันแต่ว่าบรอกโคลีนี่จะอ่าเห็นผลผลิตช้ากว่าเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะรอเบิ่งเพราะว่ากว่าเขาจะเป็นดอกได้ก็ต้องต้นใหญ่กว่านี้เด้อจ้ะ อันนี้เวลา เดินก็ต้องระมัดระวัง <laughs> เพราะว่าผักของตาเต็มไปหมดเลยจ้ะ เนี่ย มื้อนี้เราก็จะมีพ่อบ้านเพิ่นมาซอย ตัดผักสะระแหน่เด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็ต้องไปหาเสียมพู้นแหล้วมาขุดเอาไอ้ ชีลาวเพราะว่าชีลาวนี่ บ่ได้รดน้ำเด้อจ้ะ นี่อันนี้ก็ ผักนี่ก็ บ่ค่อยสวยเดี๋ยวเราเก็บมื้อนี้เราจะให้ตาฉีด อ่ายาเพลี้ยก่อนเด้อจ้ะแล้วเราก็จะเว้นพู้นแหละ เป็นอาทิตย์พู้นละก่อนที่สิมาเก็บอีก อันนี้ก็คือนี่ ใบเขาจะเป็นด่างๆขาวๆจั่งซี้เด้อจ้ะ มองมองบ่ค่อยออกปานใดดอกถ้าถ้าบ่ อ่าสังเกตเด้อจ้ะเพราะว่าตอนนี้น้ำค้างเขาค้างใบอยู่มองไปจั่งซี้ก็สิคืองามเบิดแล้วจ้ะ อันนี้พ่อบ้านเพิ่นก็กำลัง ตัดผักอยู่เด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหมากถั่วปีที่ตาปลูกไว้เด้อจ้ะอันนี้ก็พอเก็บแล้วแหละบ่รู้ว่าสิได้พอกำบ่เมื่อวานนี้บ้านสวนฟินขึ้นมาเก็บแต่ว่าอ่าบ่ได้มาเบิ่งต้นนี้เด้อจ้ะ ลูกเขาก็สิเริ่มใหญ่แล้วล่ะ ถ้าตำใส่มะกอกนี่อย่างแซ่บเลยจ้ะ โอ้อันนี้ก็คือ เก็บ เจ็บเล็บเพราะว่าเล็บไปถอน ผักมาแล้วเขาก็จะเป็นเหมือนจะว่าจะถอดเลยอะ <laughs> เจ็บ เฮ็ดงานสวนก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะ อ่าบ่มีเวลาอ่าถอนหญ้าปานใดพอไปถอนนี่ก็รู้สึกว่าร่างกายเจ้าของนี่บ่ไหวแล้วต้องจ้างคนช่วยแล้ว อ่าส่วนหลายก็สิมีแต่เก็บผักแล้วก็ปลูกผักเด้อจ้ะ ส่วนหญ้า ส่วนหญ้าส่วนหลายก็จะเป็นคุณยายเป็นคน อ่าถางให้ถอนให้ อันนี้เราก็เก็บต้นเดียวเด้อจ้ะได้กำหนึ่งได้เกือบกำทอเมื่อวานเด้อจ้ะ มาฟังทางนี้ตาเพิ่นก็จะปลูกผักบุ้งให้คือเก่าแล้วจ้ะแต่ยังบ่พอถอนแต่ว่าแปลงพุ่นเราถอนไปประมาณสี่ห้ากำเด้อจ้ะเพราะว่าสามารถถอนได้แล้วล่ะ นี่แต่ว่าเราก็ต้อง อ่าเลือกต้นที่มันใหญ่ๆไปเด้อจ้ะตอนนี้ก็เหลือแต่ต้นน้อยช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอ่าเพลี้ยแป้งเด้อจ้ะเพลี้ยแป้งถ้าลงแล้วก็คือเราก็จะเอาไปขายบ่ได้ดอกเดี๋ยวบ้านสวนฟินจะพามาเบิ่งอ่าหมาก หมักถั่วพูเด้อจ้ะ ถั่วพูที่เราเอาไว้ทำพันธุ์ เพราะว่าถั่วพูจะเป็นสีม่วง บางคนเพิ่นเข้าใจผิดเด้อจ้ะ สีม่วงกับสีเขียวมันผสมกัน เพิ่นก็นึกว่า อ่า มัน มันเป็นเพราะว่ามันซ้ำเด้อจ้ะ เพิ่นก็ขอเปลี่ยน ก็เลยอธิบายให้เพิ่นฟังว่าจริงๆแล้วถั่วพูอะเขากลายพันธุ์เด้อจ้ะ จะมีทั้งสีม่วงแล้วก็สีเขียวปนกัน บ่ได้ซ้ำแต่อย่างใด อันนี้ก็คือที่เราเก็บไว้เพื่อทำพันธุ์เด้อจ้ะ ถั่วพูสีม่วง อ่า อันนี้บ้านสวนฟินก็จะซื้อมาในเพจใน อ่า โซเชียลด้วยจ้ะ ลูกแห้งแล้วก็มีจ้ะ นี่ อันนี้ก็คือลูกที่เขาแห้งแล้วเด้อจ้ะ นี่ต้องเก็บไปไว้แล้วล่ะ อันนี้ก็คือที่กำลังแก่แต่ว่ายังบ่ทันได้แก่จัดปานใด นี่ลูกสวยๆเลยจ้ะ ถั่วพูสีม่วง อันนี้แห้งแล้วเราเก็บไปได้แล้วจ้ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ แล้วลูกค้าเขาเพิ่นเข้าใจผิด เพิ่นคิดว่า อ่า มันซ้ำเด้อจ้ะ ตรงนี้ อ่า เพิ่นก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนได้บ่ บ้านสวนฟินก็เลยอธิบายให้เพิ่นฟัง อ่า มือไปโดน อ่า ซูม อ่า เนี่ยจ้ะ เนี่ยมันก็จะมีซ้ำน้อยๆ คือสี สีม่วงเด้อจ้ะ มาทางนี้เขาก็จะพาย่างสำรวจเด้อจ้ะ คุณตาเพิ่นก็จะขุดหลุมปลูกต้นมะเขือเทศเด้อจ้ะ นี่ บริเวณทางนี้ก็คือพื้นที่ก็จะบ่ค่อยว่างเว้นแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า แต่พุ่นจะปลูกเป็นโหระพาเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีผักบุ้ง แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นต้นมะเขือเทศแล้วเด้อจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็น อ่า ต้นผักกาดเขียว รอบก่อนเราถอนไปแล้วกำหนึ่งเด้อจ้ะ ก็คือได้เงินสิบบาท ตอนนี้ก็คือตาก็ถอนมะเขือเทศออกไปแล้ว ก็สิเหลือแต่ผักกาดเขียวละหลายเด้อจ้ะ อ่า บริเวณนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนเด้อจ้ะ ก็จะมีเปลสำหรับนอนพักผ่อน ดอกบัวแดงของเราก็เบิ่งออกดอกดีอยู่เด้อจ้ะ สวยงามจริงๆ เอามาปลูกไว้หลายต้นอยู่ แต่ว่าเหลืออยู่แค่ต้นเดียวอยู่กลางสาเลยเด้อจ้ะ อ่า เขาก็อยู่แค่นี้แหละ บรรยากาศดีจ้ะมื้อนี้ มาเบิ่งหมากแฟงที่เราเอาไว้ทำพันธุ์เด้อจ้ะ แล้วเบิ่งเขาก็สิหนัก อ่า ลูกใหญ่แล้วก็หนักเด้อจ้ะ เขาก็สิหย่อนลงมาแล้ว อ่า ติดพื้นเด้อแล้วจ้ะ เดี๋ยวรออีกจักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยตัดไปเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า สวนฝรั่งของเราที่ อ่า ห่อไปแล้วก็มีเด้อจ้ะ ไปเห็นของเพื่อนของเพื่อนแบบว่าสวยงาม เพราะว่าเพิ่นใส่กระดาษห่อนำเด้อจ้ะ อันนี้บ้านสวนฟินบ่ได้ใส่กระดาษห่อ อันนี้ก็จะเห็นมีลูกหนึ่งที่สามารถเก็บไปได้เลยจ้ะ อ่า จริงๆก็เก็บได้ทั้งสองลูกนั่นแหละ บ่มีเวลาใส่กระดาษห่อเลยจ้ะ เพราะว่าสวนเรา อ่า มีงานหลายจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็จะห่อเฉพาะ อ่า ถุงอย่างเดียวด้วยจ้ะ ถ้าเราห่อกระดาษนำก็น่าสิบ่มีเวลา ขนาดนั้นเด้อจ้ะแค่ห่อแค่พอถุงเราก็อ่าเจียดเวลามายากแล้วอันนี้ก็จะมีอ่ายอดชะอมเด้อจ้ะเดี๋ยวเราก็จะมาตัดชะอมกัน เดี๋ยวบ้านสวนย่างสำรวจเบิ่งก่อนเพราะว่าเราบ่รู้ว่าต้องตัดอิหยังแหน่เด้อจ้ะ ต้องย่างเบิ่งผักก่อนเดี๋ยวเบิ่งหญ้าก็ขึ้นไวขนาดเด้อจ้ะเดี๋ยวเบิ่ง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเด้อจ้ะ อ่าฝรั่งของเราก็จะดกเด้อจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้ดกทุกต้นดอกบางต้นก็บ่อ่าค่อยมีลูกปานใดเด้อจ้ะเพราะว่าปีที่แล้ว อ่าบ่แม่นปีที่แล้วหรือว่าเดือนไหนบ้านสวนฟินก็จำบ่ได้เราก็ได้ทำการตัดเขาลงไว้อ่าก็ที่เฮ็ดให้เขายังบ่ทันได้ฟื้นตัวเด้อจ้ะ นี่ขนาดยังบ่ทันฟื้นตัวก็ยังมีให้เห็นแบบห่อลูกเต็มไปเบิดเลยเด้อจ้ะ เหลียวเบิ่งหมากแตงแล้วก็รู้สึกว่าน่าสิเบิดรุ่นไวๆนี้เด้อจ้ะนี่เมื่อวานนี้เก็บไปก็สิบ่ค่อยมีลูกสวยปานใดแล้วล่ะ ที่มองมองไปนี่ก็บ่ค่อยเห็นลูกปานใดเด้อจ้ะ เห็นอยู่แต่ว่า อ่า บ่ค่อยหลายแล้ว โดนฝนหนักจ้ะโดนฝนหนัก ฝนก็ตกมาตกชุกตกดีหลาย เราก็ย่างมาทางนี้มาเบิ่งอ่าต้นกล้ามะเขือเทศแต่ตาก็อ่าถอนไปบ้างแล้วเด้อจ้ะอันนี้ก็จะเป็นกะเพราบ้านสวนฟินซื้อมาเราปลูกอยู่บ้าน เรามันเหลือเด้อจ้ะ อ่าฝั่งทางนี้ตาก็ปลูกบวบเด้อจ้ะเดี๋ยวเบิ่งหมักพริกอ่าขี้หนูสวน โอ้ แดงเต็มต้นเลยจ้ะแต่ว่ามีต้นเดียวเด้อจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นหมักบวบตาปลูกไว้บวบน่าจะเป็นบวบหอมเด้อจ้ะ อ่าฝั่งทางนี้ก็จะมีเป็นโหระพาตอนนี้โหระพาเป็นอิหยังที่อ่าคนถามหาหลายต้องการหลายแต่ว่าอ่ายังบ่ใหญ่เด้อจ้ะยังบ่ทันได้ต้นใหญ่ อันนี้ก็จะเริ่มแตก อ่า ข้างๆเพิ่นก็จะมีแตกกิ่งแตกก้านออกมาแล้วแหละ บ้านสวนฟินก็อ่าคิดว่าอยู่สวนตางามกว่าอยู่สวนข้างหลังเพราะว่าสวนข้างหลังเพิ่งจะใส่ปุ๋ยเด้อจ้ะ นี่ของตาเพิ่นก็จะแตกกิ่งแตก อ่ายอดออกมาหลายอยู่ อ้าวส่วนตัวปีเด้อจ้ะมีอยู่ทุกหม้องเลยอันนี้ก็จะมีอีกอยู่ต้นหนึ่งแต่ว่าลูกเขาบ่งามเด้อจ้ะบ่สมบูรณ์ ลูกบ่สมบูรณ์เราก็สิบ่ได้เก็บไปเด้อจ้ะ หันมาทางนี้ก็จะมาเห็นกล้วยอีกคือเก่าเด้อจ้ะกล้วยเขาก็จะมีอยู่ประปรายทั่วสวนเด้อจ้ะ อ่าแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แก่ดอกเพราะว่าแถบนี้รู้สึกว่าจะตัดไปหลายเด้อจ้ะ อ่าบ้านสวนฟินพาสำรวจสวนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปหาเก็บผักเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆที่ให้การรับชมเด้อจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟินทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งหรือชมบ้านสวนฟินบ้านสวนฟินกลับไปทุกคนบางทีอาจจะบ่ได้เม้นหลายแต่บ้านสวนฟินก็อ่า จบทุกคลิปเด้อจ้ะให้กำลังใจกันบ่ข้ามโฆษณา อ่า มาบ้านนี้ไว้ใจได้กลับไปใจเต็มร้อยอยู่แล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า